รู้สึกดีใจ ดีใจแล้วก็ มีความ มั่นใจว่าพุทธศาสนาของเราก็จะยังคงดำรงมั่นคง และมีความเจริญแพร่หลายในโลกได้ ซึ่งในปัจจุบันนี้เราเองก็รู้สึกเป็นห่วงในเรื่องพุทธศาสนา เพราะว่า พระพุทธศาสนาที่ดำรงอยู่ได้ที่สำคัญเพราะมีพระสงฆ์นะถ้าไม่มีพระสงฆ์พระพุทธศาสนา ดำรงอยู่ไม่ได้แน่นอนครับเราได้มาเห็นพระสงฆ์มีจำนวนมากอย่างนี้ก็ชื่นใจอย่างน้อยเราก็ได้ทำให้พุทธศาสนาดำรงมั่นคงอยู่ได้การที่พระสงฆ์จะ มีความดำรงมั่นคงอยู่ได้ก็ต้องมีการอุปถัมภ์บำรุงกันนะพอสมควรนะวัดพระธรรมกายนี่ก็ถือว่าเป็นแหล่งใหญ่ที่สร้างทั้งพระสงฆ์ ที่ถวายความอุปถัมภ์บำรุงพระสงฆ์ทั่วๆไปทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยก็เห็นทำบุญทุก จังหวัด โดยเฉพาะทางภาคใต้ซึ่งเรา หาพระสงฆ์ได้ยากลงทุกทีทุกที ไม่มีใครที่จะไปอยู่ตรงนั้น ก็ยากอยู่ผู้อุปถัมภ์บำรุงก็ ลดน้อยลงไปนะผมคิดว่า ก็อาศัยวัดพระธรรมกายได้ ช่วย อุปถัมภ์บำรุง แล้วก็ช่วยสร้างพระสร้างเณรขึ้นมา ให้แก่วัดวารามให้แก่พุทธศาสนาโดยส่วนรวมนี่ก็ ถือว่าทำงานหนักนะ แล้วก็ทำงานที่น่าจะช่วยกันสนับสนุนพระพุทธศาสนาอยู่ได้เพราะพระสงฆ์ ผมเข้าใจอย่างนี้นะ ผมมีความศรัทธาผมมีความเชื่อมั่นในตัวผมว่าที่เราอยู่ได้เพราะพระสงฆ์ ถ้าเราไม่มีพระสงฆ์เนี่ยถึงเราจะมีอะไรก็อยู่ไม่ได้หรอกมีพระไตรปิฎกครบ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ก็อยู่ไม่ได้มีพระพุทธรูปมีพระเจดีย์มีวัดวารามขนาดไหนถ้าไม่มีพระสงฆ์ก็จบ ที่เราอยู่ได้เพราะมีพระสงฆ์เพราะฉะนั้นการสร้างพระสงฆ์เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก พระพุทธเจ้าตรัสว่าไง พระสงฆ์นี่หายากมากใช่ไหมหนึ่งคนที่จะศรัทธาจะบวช ก็หายาก บวชแล้วศรัทธาจะอยู่ ก็หายาก อยู่แล้วศรัทธาจะศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยก็ยิ่งหายากเลยใช่ไหม ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยแล้วจะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ยากอีกเหมือนกัน มันเจอกันยากสี่อย่างเนี้ย พระสงฆ์เราอยู่ยากจึงหายาก พระสงฆ์หายากเท่าไหร่พุทธศาสนาก็อยู่ยากเท่านั้น ฉะนั้นการสร้างพระสงฆ์เนี่ย เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก ก็ต้องอนุโมทนานะกับทางวัดพระธรรมกาย ผมถือว่าทำงานที่ยิ่งใหญ่มาก เราก็พยายามสร้างพระสงฆ์ขึ้นมาให้แก่วัดวาอารามให้แก่ พุทธศาสนาในประเทศไทยของเรา งานใหญ่ สร้างมาแล้วเราทำยังไง ชวนเขามาบวช ให้เขามาบวชแล้วทำไงให้เขาอยู่ พออยู่แล้วทำไงให้เขามีความรู้พระธรรมวินัย ก็ยากอีกเหมือนกัน ให้เขาตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย พระสงฆ์ไทยเราก็เรียนนักธรรมเรียนบาลีใช่ไหม <laughs> ทำไงให้เขามาเรียนนักธรรมให้เขามาเรียนบาลี มันก็ไม่ง่ายๆเหมือนกัน ยากอยู่ เรียนแล้วจะให้เขาอยู่เป็นพระตลอดไป มันก็ไม่ง่ายๆ ต้องหางานให้เขาทำอีก มีการทำจ่ายงานไม่โน่นจ่ายงานไปนี่ วัดพระธรรมกายเนี่ยผมถือว่าทำงานที่ยิ่งใหญ่มากเราทำงานในประเทศ ก็ทำเยอะเราส่งไปต่างประเทศอีก อันนี้มันก็ทำให้มีพระอยู่กระจายกระจายพระมีงานทำ ก็จะสามารถอยู่เป็นพระได้ คือมีหน้าที่ที่เราต้องปฏิบัติ ก็จะอยู่เป็นพระถ้าเราไม่มีงานจะทำ บวชมาเดี๋ยวก็ไม่รู้จะทำอะไรก็สึกไป มันก็หาพระยากเพราะฉะนั้น งานที่วัดพระธรรมกายทำเนี่ยถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก เราสร้างพระสงฆ์ขึ้นมาให้แก่วัดวาอารามให้แก่พุทธศาสนา สร้างมาแล้วทำไงให้เขาอยู่ ก็ต้องถวายอุปถัมภ์บำรุงต้องให้การศึกษาสนับสนุนเรื่องการศึกษาวัดพระธรรมกายก็เป็นวัดที่มีการศึกษานักธรรมบาลีที่แข็งแกร่ง ไม่แพ้ใครเหมือนกันใช่ปะ แข็งแกร่งมากเลย วัดพระปฐมเจดีย์ก็สู้ไม่ได้ <laughs> ทีนี้ มันก็ทำให้เราสร้างพระสร้างเณรขึ้นมา ก็ก็ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุการมากเลยนะ การทำงานเนี้ยเป็นงานที่ใหญ่ สร้างพระ ชักชวนคนที่ เขายังไม่มีศรัทธาให้ศรัทธาเขามาบวช บวชแล้วหาวิธีให้เขาอยู่เป็นพระ <laughs> อยู่เป็นพระแล้วก็ ให้เขาได้ศึกษาเล่าเรียน อันนี้มันก็เป็นไปเพื่อความดำรงมั่นคงเพื่อความเจริญ รุ่งเรืองแพร่หลายของพระพุทธศาสนา การขอต้องขออนุโมทนาสาธุการเป็นอย่างมากโดยเฉพาะการศึกษาเล่าเรียนพระบาลีเนี่ย ผมคิดว่าเป็นงานที่ใหญ่มากเพราะว่าพระพุทธเจ้าเราสวดทุกวันนะพระพุทธเจ้าทรงประกาศพรหมจรรย์ ทั้งอรรถทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พรหมจรรย์คืออะไรก็คือพระธรรมวินัยใช่ไหมเราเรียกว่าพรหมจรรย์ พรหมจรรย์คือพระธรรมวินัย ทั้งอรรถ ทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงเพราะฉะนั้นคนที่จะสามารถเข้าใจ พรหมจรรย์หรือพุทธศาสนาได้มันต้องรู้ทั้งสองอย่าง รู้ทั้งอรรถ คือความหมายรู้ทั้งพยัญชนะก็คือตัวภาษาที่เราใช้ ภาษาที่เราใช้จารึกพระพุทธพจน์อ่ะ ถ้าเราถ้ารู้รู้สองอย่างเนี้ย มันก็ตรงกับที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าพระองค์ทรงประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ถ้าเรารู้แต่อย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่รู้ทั้งสองอย่างเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ปะ เราจะเราเอาเอาแต่อรรถมัน พยัญชนะไม่สำคัญมันไม่ได้พระพุทธเจ้าตรัสเนี้ย พระองค์ประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถพร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงเพราะฉะนั้นเราจะ รู้ได้บริสุทธิ์บริบูรณ์รู้ได้ลึกซึ้ง จริงๆมันต้องรู้ทั้งอรรถรู้ทั้งพยัญชนะ เพราะฉะนั้นการที่ <laughs> ทางวัดพระธรรมกายทำเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นทำงานที่ยิ่งใหญ่เป็นที่น่าอนุโมทนาสาธุการอย่างยิ่งก็ขอ อนุโมทนากับ หลวงพ่อธรรมชโยด้วยนะ คือพระสงฆ์เหล่านี้ <laughs> มันหายาก คนที่ศรัทธาจะบวชก็หายาก บวชแล้วศรัทธาที่จะอยู่ก็หายากอยู่แล้วจะศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยก็หายาก ตัวนี้มันมันมันเป็นความยาก สามอย่างเนี้ย มันก็ต้องช่วยกัน ก็ถือว่าวัดพระธรรมกายเนี่ยทำให้สามอย่างเนี้ยให้มันง่าย สามารถชักชวนคนมาบวชครั้งหนึ่งได้เยอะนะ บวชกันทั่วทั่วประเทศก็ดูฟังข่าวอยู่ บวชกันทีเป็นหมื่นๆนะเอามันก็สึกไปบ้างไม่เป็นไร แต่ว่าก็ยังอยู่อ่ะก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย หาพระสงฆ์หาคนมาบวชเป็นพระสงฆ์ หามาแล้วทำไงเขาอยู่ เราก็ต้องอุปถัมภ์บำรุงเขา วัดวาอารามต่ออะไรก็ต้องช่วยกัน ใครมีศักยภาพที่สามารถจะช่วยทำนุบำรุงให้กำลังใจวัดต่างๆได้ ก็ทำอย่างนี้ก็ทำให้วัดก็เออไม่ไม่เหงา <laughs> ทำให้มี กำลังใจที่จะ ดูแลพุทธศาสนา เจ้าว่าคือพระสงฆ์ก็ มีเฝ้าวัดอยู่ อันนี้ก็เพราะถือว่าทำงานที่ ผมว่า ตรงประเด็นนะครับ ทำงานที่ตรงประเด็นหนึ่งสร้างพระมา ให้คนที่เขายังไม่มีศรัทธาให้เขาได้เข้ามาบวช บวชแล้วเราก็ช่วยกันหาวิธีให้เขาอยู่เป็นพระ เออก็ทำนุบำรุงด้วยปัจจัยสี่บ้างให้เขาได้ศึกษาเราเรียนพระธรรมวินัย มีกำลังใจที่จะศึกษาเราเรียนพระธรรมวินัย มันก็ทำให้มีพระสงฆ์อยู่ วัด ผมก็คิดว่า ดีมากเลยครับอนุโมทนาแล้วขอให้บุญกุศลคุ้มครอง รักษาหลวงพ่อธรรมชโยท่านให้อยู่นานๆได้ช่วยพุทธศาสนาต่อไป ครับ บุญกุศลที่หลวงพ่อท่านทำเนี่ย ที่ท่านทำที่ได้ทำมาเพื่อพระพุทธศาสนา ตรงนี้ผมว่า เป็นบุญที่สำคัญที่สุด มนุษย์เรามันอยู่ได้ด้วยบุญนะ บุญเก่าด้วย บุญเก่าที่ท่านสร้างมาเนี่ยนี่แน่นอนว่าหลวงพ่อมีบุญ ถ้าไม่มีบุญมาสร้างวัดไม่ได้ขนาดนี้ และบุญใหม่ก็คือบุญที่เราทำเนี่ย บุญสองอย่างนี้เท่านั้นนะครับที่จะช่วยคุ้มครองรักษา ชีวิตให้รอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายได้แล้วก็ช่วยผลักดันให้วิถีชีวิตทำงานอะไรได้สำเร็จ อย่างอื่นไม่มีครับ บุญเราจะไปอ้างโน่นอ้างนี่อ้างเทวดาฟ้าดินอะไรที่ไหนมันไม่ใช่ ก็คือบุญกุศลที่ท่านทำบุญเก่าท่านมีเราบุญใหม่ที่เราก็ทำเราทำเพื่อพุทธศาสนาทำเพื่อส่วนรวม นี่เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เมื่อเราทำบุญแล้วบุญจะช่วยคุ้มครองรักษาเราเอง แล้วก็ช่วยผลักดันวิถีชีวิตให้มีความเจริญก้าวหน้าและก็ที่สำคัญที่สุดก็จิตใจที่มีความร่มเย็นเป็นสุขเมื่อจิตใจร่มเย็นเป็นสุขโรคภัยไข้เจ็บก็หายหมด ไม่มีอะไร
แม้ อาจมีใครไม่รู้ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทุกๆอย่างที่อัศจรรย์ใจ แม้ อาจมีใครไม่รู้ ลูกรู้และซึ้งหัวใจ
ตะวันธรรมที่ยิ่งใหญ่คือขวัญใจเราทุกคน
แม้ อาจมีใครไม่รู้